ครับเดี๋ยววันนี้มีเด็กตกปลานะครับเดี๋ยวจะไปช้อนปลากัดกันนะครับ เดี๋ยวไปรอชมผลงานกันได้เลย ครับ นี่มาน้องนะครับครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เฮียว่าถ่ายไงมัน โอ้ยทำอะไร เดี๋ยวไปเจอที่หมายเลยครับ เดี๋ยวประเดี๋ยวใกล้ถึงหมายแล้วนะครับ โอ้ย ใกล้ถึงหมายแล้วนะครับความเร็ว800นะครับไอ้ความเร็ว80นะครับโอ้ยเฮียตายตายตาย
ล้มล้มล้ม
ตายแน่ไอ้หวัง
ล้มไป
โอ้ยโอ้ย
นะ
ครับโอ้ย
ตอนไหน
ตาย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 อย่างนี้ทางเละนะครับทางไม่ดีครับ
ถามบอหน่อย
กรุณาอย่าไปขี่เร็วนะครับทางมันไม่ดีนะครับ คุณผู้ชมนี่นะครับต้องค่อยๆหย่อนมัน ทางไม่ค่อยดีครับอย่าขี่เร็วคุณผู้ชม นะครับ โอเคเดี๋ยวเลี้ยวนี่เลย ยกล้อไปทิ้งอันนี้น่าจะติดนะครับปึ๊บไม่ติดไม่ติดไปหรอเนี่ยหมายนี้ไม่ช่อนเยอะนะครับว่ามาทำคลิปอยู่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงหมายแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราชมต่อไป ครับตอนนี้ถึงหมายแล้วนะครับนี่หมายลับนะครับบอกใครไม่ได้เลยอันนี้
มืดมากเลยนะเว้ย
ครับเดี๋ยวของมีค่าอะไรเก็บให้หมดก่อนนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์เรานะครับ แค่นี้พอไม่ต้องเยอะนะครับไปผมพาไปดูนะครับ ใช้ให้น้องมันดูก่อนเฮ้ย รอยใครมาค้อนไหมเนี่ย
รอยพวกเองหรือเปล่า
ใหม่ๆเลยใครวะเนี่ย นี่ครับ
ทีแรกเลย
เนี่ยดูครับอันนี้ตัวเมียนะครับ
เฮ้ยฟุกี่
น ตัวเมียนะครับนี่ดู นี่นะครับ มันต้องโหมันมือเดียวทุกคนไม่ถนัดว่ะ
แห้วบอกเลยแห้ว หมู
มือเดียวนะทุกคนไม่ถนัดนะ
100 ล้านเปอร์เซ็นต์จริง อุ้ยน้ำเด้งเข้าหน้า จุจะจะเลย
นั่นแหละช้อนไปวัดอย่างเงี้ยก็ได้ พี่มือเดียวไม่ถนัดเนี่ยแหละลงช้อนตรงเนี้ยมีตัวเคย ได้ประจำ
ลงไปให้ไม่ได้
นี่ครับ น้ำดำสวยเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นไง มาดู นะครับ
เฮ้ยทำไมได้วะ
ดำปีครับผู้ชมนี่ดูตัว เดี๋ยว ให้ดูตัวก่อนเอา
อย่าให้ต้องลงบอกก่อน
มันต้องลงอยู่แล้วอ้าวเฮ้ย
แห้วบอกแล้วแห้ว
มันเดี๋ยวมันรอดออกมานี่แล้วอ่ะ บอกเลยตะกร้าแม่งรูใหญ่เกิน
บุจำโบะบุจำบ้า
เจ๊เสียดายป่ะ ค่อยช้อนบัดค่อย ไม่ต้องรีบ
บุจำโบะบุจำบ้า เรียบร้อยแห้ว
นี่แม่งมือเดียวเฉยหรอก มือเดียวแม่งช้อนยาก
หาว่าดีกว่า
นี่ดู นี่ตัวเมียเห็นไหมเอาเปล่า
อุ้ย เอา
เอาไปนี่ตัวเมีย ตัวเมียคือผมไม่เล่นกันนะครับตัวเมีย มือเดียวไม่ถนัดว่ะท่านผู้ชม
ดูละเชื่อมหมดเลย
เนี่ยตัวเมียรอดไปแกเมื่อกี้นี่ หลุดหมดท่านผู้ชม นะครับ เนี่ยตัวเอ้ยเฮ้ยตัวผู้อ่ะนี่ตัวผู้อ่ะ นี่นะครับตัวผู้นะครับนี่ นะครับเห็นไหม
มันมีรอยใครมาช้อนมันอุ้ยลึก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 
นี่นะครับ ตัวผู้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยรัดช้อนไป เจอเปล่า
เหี่ยว
ครับตัวผู้ นี่นะครับได้ตัวแล้วนะครับท่านผู้ชม มา ดูกันน่าจะได้อีก นะครับ ใส่อย่างนี้เลย
เหี่ยวหนึ่งวะ แม้จะเสกลูกควายยังไม่ได้อะ
เดี๋ยว ติดตามชมนะครับ
อู้ได้ตัวคนเล็กอ่ะ
น่าจะมีนะครับตรงนี้ ต้องลงช้อนนะครับ
เอาแล้ว มานับวัสดุ
นี่เป็นวอร์ดมันนะครับ
มีให้หน่อยเลย
มันต้องเข้าด้านในนะผู้ชมด้านในจะเยอะนะ นี่เป็นนี่โอ้นี่ปลากิมนะครับนี่ กิมปล่อยไป
อุ้ยลึกหูเป็นเมตร
ลึกนาตรงนั้นน่ะระวัง
มันลึกจังวะ
ตัวเมียเยอะท่านผู้ชม ตัวเมียเราไม่เอานะ
เฮ้ย มันจะไม่ได้เลยเหรอวะ
อุ้ยตัวผู้ตัวผู้คุณผู้ชมดูไอ้บัสมาดูบัส มาดูบัสว่าพี่หลอก บัสมาดู ไง เห็นไหม
เออสีสวยอะ
นี่ครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวผมดู
เฮ้ยมิกขอยืมมันหน่อยดิ
เอามา
สีสวยสีมัน
บ้าเปิดให้พี่ดิ เปิดให้พี่ เปิดดิเปิดดิ อุ้ย
แน่แน่แน่เกือบ
นะครับมาเคตวงได้ละ
ขอยืมหน่อยดิ
เอาไปดิพี่เอานี่เอง เนี่ยเล็กดิ
เห็นมันได้เยอะ
เล็กไปเล็ก จมนะครับท่านผู้ชมนี้
มันฟุกเฉยๆไง
ลึก
ถ้าอันนั้นได้อะผมว่าเชื่อเลยแหละ
ช้อนให้ดูบาส พี่ช้อนเองดูหนู มันใกล้จะมืดแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชม เวลาเร่งด่วนนะครับ ช้อนแถวนี้ก่อนนะครับ หน้าน่าจะดำเหมือนกันนะ ดำปีดำปีครับช้อนมา ว้าว โอ้ปลากิม นี่ครับ
มันไม่ได้อะ
ไปซีเรียสมัน
เดี๋ยว
หุ้ย บาสรอดไปแล้วว่ะ ตัวดำปีเลย
ปิงหรือเปล่า
ปลาประกัด กัดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ความหนักหน้า
ถ้าตัวจอหนักหน้าแล้วครับผู้ชม นู่นต้องเข้าไปข้างในอีก ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะเนี่ยตัวเมียกันเนี่ย เอาเปล่า เมียตัวเบิ่มเลย
เหี่ยวตัวเมีย
นั่นน่ะ ไปต่อครับท่านผู้ชม อาจจะ ลำบากหน่อยเพราะมือเดียวเลย นะครับ ไปต่อผมพาไป
ถ่ายให้มา
นะครับเดี๋ยวไปข้างในฮะ
ถ่ายให้มา
บ้านถ่ายงั้น นี่ ตะกร้าใหญ่มา
มีปลาอยู่
ถือขวดด้วย
ทิ้งมาเลยอันนั้นอ่ะ
ตะกร้านี้มันใหญ่ปะ นี่เอามาดูท่านผู้ชมมา ผมพามา ถ่ายให้ดีๆนะบัส เดี๋ยวนะครับนี่ ตัวเมียนะครับตัวเล็ก
มีเยอะมากเลยตรงนี้
นี่นะครับตัวเมียเต็มเลย ไปครับไปต่อ กล้ามใหญ่นะครับตัวที ถ้ากล้องมันดับกดหน้าจอที
อุ้ยตรงนี้มีน้ำแล้ว
ปลากัดมันน่าจะนอนนะเวลานี้นี่ตัวเมีย ปล่อยไป
ไม่ค่อยเจอหวอนเลย
โอ้ นี่นะครับเต็มไปหมดเลยดู
อุ้ยปลาหมอ
ได้ปลาหมอเลยนะครับนี่ครับนี่ตัวผู้นะ ตัวผู้นะแต่เป็นตัวเล็กเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะเห็นไหม เห็นสีไหม อุ้ย น่ะรอดไปละ รอดไปไหนละ
ปลาหมอมีไว้
นี่ บ้าขวดมา ใส่ไปก่อนเผื่อ เอานี่นะครับท่านผู้ชม ดวงนะ
โอ้
ดำปีเลยนะ
ยุงเพียบเนี่ย
ยุงเยอะนะครับไปรีบช้อน ไปต่อท่านผู้ชม ฝั่งนี้นะครับ
โอ้
บ้าถือตะกร้าฟ้ามาด้วยเลย ถือได้หรอ กล้าฟ้ารูมันเล็กดิ เดินใส่หน้านะครับ กลับไปไหนหมดวะมัน
โอ้ยุงเยอะ
ที่รู้มีตัวแน่นอนนะ
ท้องฟ้าไปก่อนแล้วกันไม่ได้อ่ะ
หน้ามืดวันนี้
โห สายไฟมันตายตอนไหนวะเนี่ย
ระวังนะสายไฟมันมีไฟน่ะ เฮ้ยนี่มีวอร์ดว่ะ วอร์ดปะกิม
เอาไปกินมีบ่อแล้วเขาด้วยโอ้โหดู
ดูวอร์ดดูปะกิม
โห สายยาวเลย
กิมอีกแล้ว
ระวังขึ้นม้าโดนนะ
โอเคนะครับนี่พอปิดกล้องปุ๊บช้อนเล่นทิ้งได้ตัวนะครับ ดำปีเลยท่านผู้ชม โอ้ไฟไม่มีนะครับ เห็นดู เห็นไหม ดูดำมากนะครับนี่ ฮะ ตามสวยเลยโอเคเก็บ ตัวนี้เก็บ มาครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเผื่อได้อีก
มีแป๊บเดียวด้วยนะ
อุ้ยเจอวอร์ดใหญ่
แต่วันนี้ผมจะปล่อยปลา
นี่วอร์ดปลากิมนะครับ
แอบปล่อยปลา
โอ้ เนี่ยตัวเมียอันนี้
เจริญพร นะโยมชะ ช้อนตรงนั้นได้3ตัว โดนละโดนละ
โดนอะไรวะ
โดนยุงอะดิโอ้เต็มหน้าเลย ดูท้องฟ้าหน่อยโอ้ยท้องฟ้าสวยมากเลย
โอ้ตัวเมียนะครับตัวนี้ ตัวเมียเก็บ โอเคครับพอ บ๊ายบายครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้พอไม่ไหวแล้วปิงก็เกาะยุงก็กัด